โหรฟองสนานทำนายดวงเมืองฤทธิ์มฤตยูกับจิตใจของคนไทย โหรฟองสนานจามรจันทร์ทำนายดวงเมืองรัตนโกสินทร์เผยมฤตยูจร เดินอยู่ในราศีเมษระหว่างวันที่ 6 มีนาคม 2559 ถึง 8 กรกฎาคม 2565 ลั่นฤทธิ์มฤตยูจรกับจิตใจของคนไทยโหรฟองสนานจามรจันทร์โหรดังโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวติดแฮชแท็กจงรักภักดีสถาบันยืนหยัดในจุดยืนทำนายฤทธิ์มฤตยูกับจิตใจของคนไทยดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์มฤตยูจรเดินอยู่ในราศีเมษระหว่างวันที่ 6 มีนาคม 2559 ถึง 8 กรกฎาคม 2565 ประเด็นที่กำลังร้อนแรงในขณะนี้คือปรากฏการณ์เกิดขึ้นของคณะราษฎร 2563 ที่แถลงณท้องสนามหลวงเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2563 ที่จะฟื้นการปฏิวัติสยามปี 2475 ขึ้นมาใหม่และยังพุ่งเป้าปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์แบบไม่เคยมีมาก่อนจนถึงขณะนี้คนในเมืองแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มที่เอาสถาบันและกลุ่มที่ไม่เอาโดยกลุ่มแรกไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับอีกกลุ่มขณะที่กลุ่มคนไม่เอาสถาบันก็ออกโจมตีอีกฝ่ายว่าเป็นทาสถูกล้างสมองให้จงรักภักดีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับจิตใจคนไทยขณะนี้รอบนี้เป็นอิทธิพลของมฤตยูจรที่เดินอยู่ในราศีเมษอย่างจริงจังมาตั้งแต่วันที่ 6 มีนาคม 2559 และจะอยู่ที่นี่ไปถึง 8 กรกฎาคม 2565 อธิบายทางโหรคือ ข้อ 1 ที่ราศีเมษนี้คือดินแดนที่ลัคนาคือตัวตนของเมืองสถิตอยู่ ข้อ 2 ภาคจิตใจที่สร้างพฤติกรรมให้แก่คนในเมืองทั้งดีและชั่วทางโหรบอกได้ผ่านดาวที่เป็นตัวแทนที่เรียกว่าตนุเศษข้อ 3 ดวงเมืองรัตนโกสินทร์นี้ดาวที่เป็นตัวแทนจิตใจหรือตนุเศษของเมืองคือพระอาทิตย์ที่ใช้เลข 1เป็นตัวแทนส่วนสัญลักษณ์ที่ใช้บ่งบอกทางโหรว่าเป็นตนุเศษหรือจิตใจคือมีเครื่องหมายบวกอยู่บนดวงดาวดวงนั้นผลของอาการของจิตใจเป็นแบบดาวอาทิตย์ทำให้คนไทยส่วนใหญ่ที่รักอิสระถ้าเลือกได้ไม่ชอบเป็นลูกน้องใครใจร้อนคอยอะไรไม่ค่อยได้เชื่อมั่นในตนเองสูง ฟัง ทน คนที่คิดไม่เหมือนตนเองไม่ได้ ทำอะไรหวังเกียรติ บ้ายอ แต่จริงใจเปิดเผย ใจดีแต่ใจร้อน สำคัญที่เป็นบุคลิกประจำชาติคือชอบเสี่ยง พระอาทิตย์หนึ่ง จิตใจของดวงชะตาเมืองนี้สถิตอยู่ราศีเมษ เรียกว่ากุมลัคนาอยู่ ข้อ 4 ย้อนกลับไปตั้งแต่ประมาณต้นเดือนมีนาคม 2559 มฤตยู หนึ่งในความหมายเป็นเจ้าของของภัยอาเพศ การปฏิวัติ นักปฏิวัติล้มล้างสิ่งเก่า สร้างสิ่งใหม่ กิจการมหาชน ความเลิศเลอของสิ่งต่างๆ เริ่มก่อการ คิดแต่จะก้าวไปข้างหน้า ถ้าออกมาด้านดี หมายถึงความพิสดารล้ำเลิศ หรือถ้าด้านร้ายคนอาจมองว่าเป็นวิตถาร คาดไม่ถึง เข้ามาเดินอยู่ในราศีเมษทับลัคนาเมือง เมื่อทับลัคนาเมืองมฤตยูนี้ ก็ทับพระอาทิตย์ที่เป็นตนุเศษหรือจิตใจของคนในเมืองไปด้วย จึงอย่าแปลกใจที่จิตใจของคนในเมืองได้รับอิทธิพลของมฤตยูจรนี้ไปด้วยแบบเต็มๆ ข้อ 5 สิ่งที่เกิดกับจิตใจคนในเมืองในช่วงที่มฤตยูจรทับคือเกิดอาเพศ เพราะอำนาจของสื่อที่ล้ำเลิศ มฤตยูดวงเดิมดวงเมืองสถิตในราศีมิถุนภพที่ 3 สหัสสะ ทั้งทวิตเตอร์ ยูทูบ และอื่นๆ ที่เริ่มเกิดตามอาการของมฤตยู คือสะสมพลังของการเปลี่ยนแปลงก่อน เมื่อได้ที่แล้วก็จะระเบิด เปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ในเรื่องนั้นๆ สร้างสิ่งใหม่ สะสมพลังเพื่อเปลี่ยนแปลงต่อไปเรื่อยๆ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้มีการสะสมปลุกพลังเรื่องของอุดมการณ์ประชาธิปไตย คณะราษฎร 2475 สถาบันพระมหากษัตริย์มานานแล้ว จากทั้งในและนอกประเทศ เหมือนรอวันระเบิดในที่สุดเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2563 ในการชุมนุมธรรมศาสตร์จะไม่ทนได้มีข้อเรียกร้อง 10 ประการ ให้ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ หลังจากนั้นสถาบันก็ถูกท้าทายเป็นระยะระยะแบบไม่เคยมีมาก่อน ขณะที่ฝ่ายจงรักภักดี ก็ตั้งคำถามว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วจะลงเอยได้อย่างไร ซึ่งผู้เขียนก็มีหลักโหรพออธิบาย เหมือนที่เคยให้ไว้ก่อนหน้านี้ 1. ยุคใหม่ที่ 13 ของกรุงรัตนโกสินทร์ที่เริ่มมาตั้งแต่มีนาคม 2562 และจะกินเวลายาวนานไป 20 กว่าปี จะเป็นยุค 4.0 ขึ้นไปถึง 5.0 หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ด้านร้ายคือจะมีการต่อสู้กันเกี่ยวกับอุดมการณ์หรือความคิดที่สำคัญ เช่นในอดีต คือขบวนการแบ่งแยกดินแดนภาคใต้และคอมมิวนิสต์ รอบนี้เราได้เห็นแล้วว่าเกิดเรื่องอุดมการณ์ประชาธิปไตยและสถาบันของพระมหากษัตริย์ 2. แม้การต่อสู้ทางความคิดรอบนี้จะคุกรุ่นไปเรื่อย แต่สิ่งดีๆที่จะเข้ามาเป็นช่วงๆ เช่นในระยะอันใกล้นี้ ระหว่างวันเกิดดวงเมืองที่ 21 เมษายน 2564 ถึง 21 เมษายน 2565 เป็นช่วงเหมาะสำหรับเจรจาสันติภาพหรือทำความเข้าใจของคนในเมือง พระศุกร์ดาวสันติภาพเป็นสีจร1 ปี ข้อ 3 สำคัญคือตั้งแต่กรกฎาคม 2565 เป็นต้นไป มฤตยูจรจะหยุดทับจิตใจของคนในเมือง ย้ายราศี จิตใจคนไทยที่โดนมฤตยูชักนำ จนบางคนเป็นนักปฏิรูปสถาบัน ประชาธิปไตยคงจะตกผนึกแล้ว โดยภาพรวมว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าจะมีต่อไปก็จะเป็นอิทธิพลจากดาวอื่นทั้งดีร้าย ข้อ 4 แล้วในที่สุดผลสรุปโดยการต่อสู้แต่ละครั้ง รวมทั้งครั้งนี้ จะออกมาอย่างไรนั้นผู้เขียนเห็นว่า โลกนี้ไม่มีประเทศไหนที่ไม่มีความขัดแย้ง ยิ่งเมืองไทยด้วยแล้วการทะเลาะเบาะแว้งถือเป็นวาสนาที่ติดมากับเมืองตั้งแต่วันแรกไปจนถึงวันที่จะไม่มีกรุงรัตนโกสินทร์แต่ 4.1 เพราะพระจันทร์ตัวแทนประชาชนของเมืองเข้มแข็ง สถิตราศีกรกฎได้มาตรฐานเกษตราธิบดี ยังไงคนไทยส่วนใหญ่จะช่วยกันพาเมืองไปรอด 4.2 ตามหลักโหรแล้วพระอาทิตย์ดวงเดิมของเมือง เป็นตัวแทนพระราชสายโลหิตของพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง พระมหากษัตริย์ผู้ทรงสร้างกรุงรัตนโกสินทร์ จึงเมื่อเป็นดาวตนุเศษด้วย แปลความหมายได้ว่าจิตใจของคนไทยส่วนใหญ่ จะอยู่ในพระสายโลหิตของรัชกาลที่หนึ่ง และเมื่อดาวจิตนี้เกาะกลุ่มลัคนาเมืองก็อ่านว่าจิตใจคนไทยส่วนใหญ่ก็อยู่กับเมืองราชวงศ์โดยพื้นฐาน แม้บางครั้งบางคราว เมื่อดาวร้ายมาระรานจิตใจ เช่นที่การมาของมฤตยูรอบนี้ เล่นถึงขนาดจะปฏิรูปสถาบัน ที่คนไทยรุ่นใหม่ไม่คุ้นเคย แต่เมื่อเหตุการณ์ผ่านไป ดาวร้ายจากไปแล้ว ดังเช่นมฤตยูที่จากไปในเดือนกรกฎาคม 2565 จิตใจคนไทยส่วนใหญ่ก็ยังจะผูกพันกับสมาชิกราชวงศ์ เพียงแต่จะแบบระดับไหนเท่านั้นเอง